ค่ะ รายวิชานะคะ ภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ รหัสวิชาของเราก็คือ 20000-1220 นะคะ ครูผู้สอนก็คือครูพันธชาอินทยศนะคะ หรือ Kru Anny เนาะ เกณฑ์การให้คะแนนของรายวิชาภาษาจีนเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ คือหนังสือเรียนนะคะ เดี๋ยวจะมีหนังสือเรียนให้นะคะ ก็ 20 คะแนนนะคะ 2 ค่ะ การปฏิบัติการพูดนะคะ สื่อสารภาษาจีนนะคะ 10 คะแนน อันที่ 3 ก็เป็นใบงานวัฒนธรรมภาษาจีนค่ะ 10 คะแนนนะคะ แล้วเราก็จะมีสอบกลางภาค 20 คะแนนนะคะ แล้วก็สอบปลายภาคอีก 20 คะแนน แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะ คะแนนจิตพิสัยก็คือ 20 คะแนน ได้มาจากอะไรนะคะ ได้มาจากการเข้าชั้นเรียนนะคะ การสนใจเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ในครูก็จะพิจารณาอยู่ในเกณฑ์นะคะ ถ้าทุกคนไม่มีปัญหาก็จะอยู่ในเกณฑ์ 20 คะแนนตรงเนาะ รวมเป็น 100 คะแนนนะคะสำหรับวิชาเนี่ยเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับภาษาจีนพื้นฐานนะคะ ที่นักเรียนจะได้เรียนกันเทอมนี้เนาะ ในบทที่1เนี่ยเราจะได้มาเรียนเกี่ยวกับ สัทอักษรภาษาจีนนะคะ สัทอักษรภาษาจีนเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือนะคะตัวภาษาจีนเนี่ยจะเป็นตัวที่ขีดเขียนใช่ไหมคะนักเรียน เรามองเห็นเนี่ยเราไม่รู้ค่ะว่ามันอ่านว่าอะไรนะคะ เขาก็เลยต้องเอาตัวที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มาเทียบเคียงเสียงนะคะทำให้เราที่จะแปลความหมายของตัวอักษรจีนตัวนั้นน่ะว่ามันอ่านออกอย่างไรนะคะ เขียนยังไงนะคะทำให้เราจำในตัวอักษรนี้ได้โดยการที่เอาภาษาอังกฤษเนี่ย มาแปลค่านะคะมาทำให้ตัวอักษรนั้นน่ะมีเสียงโดยการใส่วรรณยุกต์กำกับเหมือนภาษาไทยนั่นเองนะคะ เหมือนเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วเอาวรรณยุกต์ภาษาไทยไปกำกับ ก็จะออกเสียงของมันออกมานะคะบทที่1ก็คือสัทอักษรภาษาจีนนะคะที่ครูว่าก็คือจะเป็นพื้นฐานในการเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะเรามาดูค่ะมีอะไรบ้างพินอินเนาะ เขาเรียกว่าฮั่นหยี่พินอินนะคะพินอินก็คือตัว ที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะ ว่ามันอ่านออกเสียงไงเราต้องเรียนการอ่านออกเสียงก่อนนะคะเสียงพยัญชนะนะคะในภาษาจีนเนี่ยมีทั้งหมด23เสียงนะคะความจริงอ่ะเสียงพยัญชนะเนี่ยมี21เสียงนะคะ แต่จะมีอยู่2เสียงนะคะที่มันจะไม่มีเสียงนั่นเอง เขาจะเรียกว่าเชิงหมู่เชิงหมู่นะคะก็คือหมู่เนี่ยจะแปลว่าแม่นะคะเชิงหมู่ก็คือเป็นเสียงที่ออกเป็น mother language ก็คือเสียงของที่จะสื่อสาร อย่างคนเด็กเราเกิดมาก็แวะแวะอาอาอาก็คือเสียงออ่างกอไก่ก็ว่ากันไปนะคะเรียกว่าเชิงหมู่นะคะหมวดแรกค่ะจะออกเสียงที่ริมฝีปากนะคะจะมีตัวนี้ ตัว B จะออกเสียงเป็นปัว ปัว นะคะ ตัว P ออกเสียงพัว พัว ตัว M ออกเสียงมอม้าค่ะ มัว มัว ตัว F ออกเสียงฟอฟันนะคะ ฟัว ฟัว นะคะ เรามาอ่านกันอีกรอบค่ะ ปัว พัว มัว ฟัว เสียงจะอยู่ที่ ออกจากริมฝีปากนะคะ ต่อไปค่ะ ในหมวดที่2ก็คือ ปลายลิ้นปุ่มเหงือกบนหลังฟันบนนะคะ ปลายลิ้นก็คือปลายลิ้นของเราเนี่ย เหงือกบนหลังฟันบนนะคะ ในการม้วนลิ้นนิดนึงออกปลายลิ้นนะคะ ตัว D แทนเสียงในภาษาจีนก็คือเสียงต่อเต่านะคะ ไม่ได้ออกเสียงดอเด็กนะคะ ในภาษาจีนจะไม่มีดอเด็กนะคะ จะออกเสียงเป็นเตอ เตอ นะคะ ส่วนตัว T จะออกเสียงเป็นทอทหารเหมือนภาษาไทยนะคะ ออกเสียง เธอ เธอ นะคะ ตัว N ออกเสียงนอนหนูนะคะ จะออกเสียงเน เน นะคะ ตัว L ออกเสียงลอลิงนะคะ ออกเสียงเล เล นะคะ เรามาลองอ่านอีกรอบค่ะ เตอ เธอ เน เล นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดแรก หมวดที่2แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เสียงโคนลิ้นนะคะ เพดานอ่อนก็คือด้านบนนะคะ ตัว G ออกเสียงกอไก่นะคะ ออกเสียงว่า เก เก ตัว K นะคะ ออกเสียงคอควายค่ะ ออกเสียงว่า เค เค ต่อไปตัว H นะคะ ออกเสียงฮอนกฮูกนะคะ ออกเสียงว่า เฮ เฮ นะคะ ก็เป็น เก เค เฮ我们听一遍เราลองมาฟังดูนะคะ
第一部分，声母。波、波、坡、坡、摸、摸、佛、佛、的、的、特、特、呢、呢、了、了、哥、哥、科、科、呵、呵。
เป็นนะคะปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เน เล เก เค เฮ นะคะนี่ก็คือหมวดแรกนะคะต่อไปเรามาดูนะคะในหมวดต่อไปนะคะของ เสียง เชิงหมู่นะคะเสียงต่อไปอยู่ในหมวดของหน้าลิ้นเพดานแข็งนะคะในการออกเสียงเนี่ยมันก็จะมี ตำแหน่งที่ออกเสียงนะคะแต่เราในคอร์สของครูแล้วก็เป็นภาษาจีนเบื้องต้นเราก็ลองมาฝึกกันก่อนนะคะอันแรกเสียง J นะคะออกเสียง G นะคะ G ต่อไปตัว Q นะคะออกเสียง ชี ชี ต่อไปนะคะ ตัว Z เอ้ยตัว Z ตัว X นะคะ ออกเสียง C C นะคะก็เป็น G ชี C นะคะหมวดต่อไปนะคะหมวดหลังปลายลิ้นเพดานแข็งนะคะจะออกเป็นเสียง Z บวก H ออกเสียงเป็นจือบวกรือนะคะเป็นจือ จือ CH ออกเสียงเป็นชื่อบวกรือเป็นชื่อ ชื่อนะคะตัว H H ออกเสียงเป็น H บวกรือก็เป็นชื่อ ชื่อนะคะส่วนตัว R จะออกเสียงเป็นยอยักษ์บวกรือเป็นยู ยู นะคะจะเป็นจือ ชื่อ ซือ ยูต่อไปนะคะหมวดปลายลิ้นบวกฟันนะคะออกเสียงตัว Z ออกเสียงจือ จือนะคะ ต่อไปหมวดตัว C ออกเสียงชอช้างชื่อ ชื่อนะคะต่อไปหมวดตัว S ออกเสียงซอโซ่ชื่อ ชื่อ นะคะก็เป็น จือชื่อซือนะคะเรามาฟังค่ะ
鸡、鸡、七、七、西、西、吱、吱、吃、吃、诗、诗、日、日、滋、滋、呲、呲、丝、丝。
ก็เป็น จี ชี ซี จือ ชื่อ ซือ ยู จือ ชื่อ ซือ เราต้องฝึกนะคะตามจำตัวอักษร เทียบของพินอินนะคะว่าออกเสียงเป็นเสียงอะไรนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูนะคะหมวดอีกเสียงหนึ่งนะคะที่ มันเป็นหมวดของเชิงหมู่แต่มันไม่มีเสียงในตัวมันเองนะคะก็คือเสียงพยัญชนะกึ่งสระนะคะมีอยู่2เสียงค่ะก็คือเสียง y มันไม่มีเสียงให้แทนเป็นคำว่า e นะคะกับ w นะคะ แทนเป็นเสียงเป็น u นะคะสองตัวเนี่ยมันเป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะมันต้องมี สระ มาผสมก่อนถึงจะออกเสียงของมันได้นะคะ ส่วนในเรื่องของวรรณยุกต์ค่ะวรรณยุกต์ภาษาจีนเนี่ยมีอยู่4รูป5เสียงนะคะ ก็เป็นเสียงแรกก็เป็นขีดข้างบนอย่างนี้นะคะจะเป็นเสียงสามัญนะคะเสียงที่2ขีดขึ้นนะคะจะเป็นเสียง จัตวาค่ะ เสียง3จะเป็นเสียงเหมือนตัว U โค้งเช็คถูกขึ้นไปนะคะจะเป็นเสียงไม้เอกค่ะแล้วเสียงสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเสียง4ก็คือเสียงไม้โทลากเสียงสั้นนะคะแล้วก็เสียงสุดท้ายก็คือไม่มีรูปนั่นเองนะคะก็จะไม่มีเสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนก็มี4รูป5เสียงนั่นเองเรามาทบทวนพินอินอีกครั้งค่ะ ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว พัว ปัว เต เต เธอ เธอ เน เน เล เล เก เก เค เค เฮ เฮ จี จี ชี ชี ซี ซี จือ จือ ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ ยู ยู จือ จือ ซือ ซือ ชื่อ ชื่อ อี อี อู อู อย่างวรรณยุกต์นะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะ ตัวแรกนะคะเลอาลานะคะเป็น ลา หลา ลา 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 หลา ลา ลานะคะนี่คือเสียง มาลองฟังดูนิดนึงนะคะ
อี
ต่อไปนะคะเรามาดูฟังเสียง
อู
ก็คือ e และ u นะคะอันนี้ก็จะเป็นคลิปของพยัญชนะเชิงหมู่ทั้งหมด 23 ตัวนะคะก็ประกอบด้วยข้อจริงเชิงหมู่ก็คือ 21 บวกกับเสียงพยัญชนะกึ่งสระอีก 2 เสียงเป็น 23 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้นักเรียนลองไปฝึก อ่านออกเสียงแล้วก็ลองจดนะคะว่าเทียบเคียงแล้วเป็นภาษาไทยเสียงอะไรแล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็จะก่อนที่เราจะขึ้นตัวที่ผสมพยัญชนะและสระค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ